แน่ใจสิ ในชีวิตนี้กูไม่เคยมั่นใจอะไรมาก่อนเลย มีแต่มั่นหน้า โอเค งั้นเรากลับมาคบกัน เย้ ฉันมีความสุขมากเลยที่เรากลับมาคบกัน กอดฉัน <laughs> ไคลี่ มึงกอดกูแน่นเกินไปแล้วนะ กูเจ็บ คุณหล่อมากเลยค่ะบูบู ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณหล่อขนาดนี้เนี่ย เราจะมีลูกกัน 12 คนแบบในเรื่องบาร์บี้ 12 เจ้าหญิงเริงระบำ เราจะไปแต่งงานกัน
I love you. I love you so much.
เอาล่ะ ผู้ชายก็เริ่มกลัวแล้ว ฉันรู้ว่ามีโบสถ์ที่ไหนเปิด เราจะไปแต่งงานกัน รัดเข็มขัด จากนั้นเธอก็ขับรถอย่างรวดเร็ว เร็วแรงทะลุนรก ขับช้าๆได้ไหม มันเร็วเกินไปแล้วนะ ไม่ ฉันจะไม่ยอมเสียเวลาเด็ดขาด ฉันอยากมีผัวแล้ว ระวังไคเล่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปบูบู แล้วเธอก็เหยียบคันเร่งมิด ไคเล่ ตู้บอกแล้วว่ายาเสน่ห์ของป้าเชงอะของมันแรง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโดดเดี่ยวไม่ตายหรอก โดดตึกนู่นตั้งหากที่ตาย